สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกนะครับ กับรายการ ReviewTalkๆ นะครับ วันนี้ก็ตอนแรกก็จะทำรายการ Novice Football นะครับ แต่ต้องมาทำรายการนี้ก่อนครับ เพราะประเด็นร้อนๆมากมายเกี่ยวกับนักเตะไทย ที่ผมอยากจะเล่าเรื่องและบางทีก็ฉุนขาดเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมขอเปิดรายการก่อนนะครับ เดี๋ยวกลัวว่าจำรายการผิดหรือเปล่า อ่ะ เปิดรายการ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
จับบอลแรกไม่ดีครับมีกระชอก อย่างได้บอลต่อนะครับ โทยานากามุระดวลกับโอดะไปได้ไปได้สุดเส้นแล้วเปิดตัดเข้ามาตรงนี้สุภโชคโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ได้ประตูขึ้นนำนะครับ
มาต่อกันครับมาอย่างที่ใครรู้นะครับว่าเมื่อวานศุภโชคลงเตะบอลนะครับ ก็ เขาเรียกว่า เป็นแมตช์ที่ เกือบจะสร้างตำนานนะครับ เพราะหลังจากที่แบบได้รับโอกาสให้ลงสนามเป็นตัว สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ สองเกม ติดต่อกันนะครับ ก็แบบ ก็ตอบแทนได้โอกาสที่โค้ชมอบให้เป็นอย่างดีนะครับ ทำประตูที่สองของตัวเองในเจลีกและถูกส่งลงสนามมากกว่า แปดสิบ นาทีนะครับ ครั้งนี้ที่สำคัญเพื่อนๆทุกคนเขาเรียกเริ่มเชื่อมั่นและไว้ใจเจ้าตัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูจากจังหวะทำประตูได้ทุกคนวิ่งเข้ามาหาและ support เขาเสมอนะครับ และที่สำคัญ เขาถูกแฟนบอลซัปโปโรนะครับ โหวตว่าสมควรได้รับ เอ็ม วี พี ในเกมนี้นะครับ และเหมือนกับเขาคิดว่าเขาเรียกแฟนบอลของซัปโปโรคิดว่าเนี่ยคือเขาเรียกอะไรตัวแทนของเจชนาธิปนะครับ และคิดและคือแบบนี่คือสิ่งอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นบทพิสูจน์ อีกชั้นดีว่าเขามีดีพอที่จะลงสนามเป็นตัวจริงสำหรับศุภโชคสารชาตินะครับ จากการที่เขามุดขึ้นไปแล้วก็เตะเข้าไปจังหวะนั้นคือ จังหวะเขาเรียกอะไรสปินนะครับ อย่างที่ต้นคลิปไปที่ผมให้ดูนะครับ เป็นจังหวะเฉพาะตัวของนักเตะบางคนนะครับ แต่ มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะรีวิวนะ เป็นที่ กำลังคิดอยู่ผมว่ามิช่าครับ โค้ชของซัปโปโรนะครับ คือแบบ เขาเรียกอะไรเจ้าเช็ค ยิงนำโกเบนะครับ สีหน้าของมิช่าก็ดูแปลกๆ ส่วนเจ้าเช็ค ยิงนำอวิสป้า สีหน้ามิช่าก็ดูแปลกๆ เหมือนเขายัง มีอะไรกับศุภโชคอะไรหรือเปล่า แต่ผมว่า เขาก็อาจจะดีใจเนี่ยลึกๆๆแต่คือรูปแบบเกมของทีมไม่ดีเลยอ่ะ แต่กลับได้ประตู แกเลยทำหน้าแบบนั้น อารมณ์แบบ ทีมเล่นแบบนี้ได้ยังไงวะ กองหลังก็หลุดก็อะไรก็ไม่รู้ ศุภโชคจริงๆเกมนี้ควรจะได้ เอ็ม วี พี นะครับ แต่เขาแบบ โดนกองหลัง คุมกำเนิดสองรอบนะครับ สองนัดติดเลยนะครับ ที่ไม่ได้เก็บชัยชนะเลยสำหรับโกเบ เอ้ยสำหรับซัปโปโร โอ้ยพูดผิดขอโทษนะครับ <laughs> และกองหลังนี่รั่วนะ ผมว่าถ้าเกิดมิชายัง ปรับเปลี่ยนหรือหากลยุทธ์อะไรใหม่ไม่ได้ก็อาจจะแบบยากที่จะชนะนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงที่ผมอยากมารีวิวนะครับ ต้องส่งกำลังใจไปให้กับ เอเลียส ดอลอด้วยนะครับ คือแบบเถื่อนไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ เอเลียส ดอลอถูกหามส่งโรงพยาบาลนะครับ หลังโดนคู่แข่งเตะที่ศีรษะเลยนะครับ ในลีกอินโด เมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นการลงสนามนัดที่สองของเจ้าตัวเท่านั้นนะครับ โดยนัดแรกเอเลียส ดอลอก็ถูกคู่แข่งตบและเตะและคือเขาเรียกอะไรและเตะหน้า จนฟกช้ำมาแล้วด้วยเช่นกันนะครับ ลีกนี้มันเถื่อนจริงๆเลยและเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับลีกอินโดกันยังไงบ้างครับ โดยส่วนตัวที่ผมจะรีวิวนะ ตั้งแต่ทีมชาติแล้วนะ เหมือนกับเด็กเขาเรียกอะไร นักเตะอินโดหรือพวกทีมประเทศอินโดแม่งเหมือนกับไม่ค่อยเล่นบอลอ่ะจะเล่นแบบ เขาเรียกอะไรนะ ชอบหาเรื่องแล้วก็ชอบเล่นแรงนะครับ ไม่ปรับปรุงพัฒนาให้แบบฟุตบอลมันเป็นมาตรฐานนี่นะครับ ผมคิดว่า อยากให้เขากลับมาไทยลีกนะครับ เพราะ มันดูแบบว่าเล่นกันรุนแรงเกินไปนะครับ เพราะแบบ save สุขภาพ save ร่างกายตัวเองดีกว่านะครับ เผื่อแบบเล่นไทยลีกแล้วก็มาติดทีมชาติดีกว่า อย่าไปย้ายไปเล่นที่อินโดอะไรนั่นเลยครับ ผมว่าย้ายกลับมาเถอะ นะครับ และส่วนต่อไปที่ผมจะรีวิวก็ คือสำหรับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าของวงการฟุตบอลไทยนะครับ เมื่อ มิดฟิลด์ในตำนานคุณสมบัติ คงปริก อดีตนักเตะทีมชาติไทยนะครับ ชุดดรีมทีมนะครับ เสียชีวิตลงหลังป่วยหนักนะครับ ในโรค ไตวายเรื้อรังนะครับ ยังไงก็ต้องดูแลใส่ใจสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับคุณสมบัตินะครับ เคยเป็นนักเตะทีมชาติไทยชุดดรีมทีม และเล่นให้กับสโมสรชื่อดังในอดีตอย่างสินธนานะครับ เคย หลายช่วงเวลาเลยปีที่ผ่านมาเขาแบบต้องต่อสู้กับโรคไตวายเรื้อรังมาอย่างมานานนะครับ และต้องเข้าการรักษาฟอกไตอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งล่าสุดเสียชีวิตลงแล้ว ขณะที่ทำการสวดพระอภิธรรมนะครับ จะมีขึ้นที่วัดพระแก้วอำเภอ สังบุรีนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ ระหว่างวันที่ แปด ถึงที่ สิบ กรกฎาคม ใครที่อยู่จังหวัดนั้นก็สามารถไป ร่วมงานศพได้นะครับ จากเกมที่ผมบอกไปนะครับว่า ที่เจ้าเช็คยิงได้หนึ่งประตู แต่กองหลังก็รั่วโดนไปสองเม็ดก็กลายเป็น สองหนึ่ง เลยแพ้ไปนะครับ ความคิดเห็นแฟนบอลไทยนะครับ เขาก็บอกว่าเช็คต้องแก้เรื่องการจ่ายบอลน้ำหนักขาดหลายครั้งเลยนะครับ แต่ก็ยังไงก็สู้ๆนะครับ อาซาโนะพักก่อนไหม จุดโทษไม่เข้าเกมเลยเปลี่ยนเลย คาเนโกะตัวเปลี่ยนเกมนะครับ หลังแก้ไม่หาย หรือไม่คิดที่จะแก้เลย ผมคิดว่าเขาก็กำลังดูดูอยู่นะครับ แต่ผมถ้าเกิดคิดว่าเขาไม่เปลี่ยนแผนก็จะเป็นอย่างเงี้ย ตียิงได้ก็โดนตีนำตีตามอย่างเงี้ย เฮ้ย เจ้าเช็คเลยอด เอ็ม วี พี เลยนะครับ น่าเสียดายจริงๆ มาต่อกันเลยครับ ยาวๆไปเลยกับเรื่องรีวิวนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าเจชนาธิป เขาย้ายกลับมาในไทยลีกนะครับ ผมคิดว่ามีแฟนบอลหลายคนก็คงจะติดตามเขาต่อไปนะครับ กับตอนนี้คงจะเปลี่ยนจากฟอนตาเล่มา บีจีปทุมนะครับ ฟอนตาเล่ช่วงนี้ก็อาจจะดู drop ๆลงนะครับ เพราะนัด ครั้งที่แล้วก็แพ้ไปนะครับ มาดูกันนะครับ ชุดนี้เป็นยังไง คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริง บีจีปทุมนะครับ ยูไนเต็ด ในการลุยฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กับเหล่าเขาเรียกอะไร กับเหล่านักเตะใหม่ที่ยังเสริมโหดเหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะการได้ตัวยอดมิดฟิลด์ชาวไทยนะครับ อย่างเจ ChanathipSongkrasin ที่เชื่อได้เลยว่าจะทำให้เกมรุกของทัพ เดอะแรบบิท ดุดันขึ้นอย่างแน่นอน คราวนี้มาดูกันครับว่าบุรีรัมย์จะรักษา แชมป์ได้หรือเปล่า หรือ บี จี จะขึ้นไปเป็นแชมป์ได้หรือเปล่า หรือว่า จะมีทีมไหน ที่ ทำให้เราประหลาดใจบ้างนะครับ ส่วนตัวในคอมเมนต์ของคนไทยนะครับ ก็ มีแต่คนรอเชียร์อยากให้ทีม บี จี สำเร็จนะครับ แล้วก็จัดบุรีรัมย์มาหน่อย <laughs> เขาบอกว่าจัดบุรีรัมย์หน่อย บี จี โหดจัด <laughs> หลายคนก็แบบว่า เชียร์ บี จี นะครับ เพราะมีคนไทยอย่างชนาธิปที่ แฟนบอลเขาชื่นชอบนะครับ อีกคนความความคิดเห็นถัดไปนะครับ เขาเรียกอะไร แชมป์หรือชัยชนะบางครั้งก็ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จได้กับสโมสรใหญ่เสมอไปนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ใจอยู่ที่เล่น มีความฟิตและความกระหายในการเล่นมากแค่ไหนนะครับ หากทีมเวิร์กและจังหวะทำประตูดีก็จะสามารถ เอาชัยชนะสโมสรใหญ่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการวางแผนตัวผู้เล่น จะวางเกมเขาเรียกอะไร เกมรุกและเกมรับ อย่างไรของโค้ชเท่านั้นนะครับ ต่อให้สโมสรใหญ่โต แต่ทีมเวิร์กไม่ดีก็แค่นั้นครับ เป็นกำลังใจให้ทุกทีม ฟิตและกลับมาเพื่อชัยชนะครับ วงการบอลไทยลีก ไทยจะได้สร้างทีมและผู้เล่นคุณภาพ ให้กับวงการฟุตบอลของไทยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม เพจของผมเนี่ยนะครับ ด้วยการกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กำลังใจผมนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อรับรู้ช่องข้อมูลข่าวสารของผมต่างๆนะครับ ตั้งใจทำมากในแต่ละคลิป ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โดยที่เรื่องต่อไปที่ผมจะรีวิวก็คือ หลังจากที่ บิ๊กป้อมออกมานะครับ บอกให้รับผิดชอบต่อหน้าที่กับสำหรับสมยศนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ ว่าเขาจะลาออกหรือจะไม่ออกหรือจะอยู่ตรงนี้ต่อๆไปแล้วค่อยถอนตัวออกมานะครับ โดยข่าวนี้เขาบอกว่า